สวัสดีค่ะ พบกับหมอเกรซ CherbelleClinic กับช่วงคุณหมอตอบเองนะคะ วันนี้มีคำถามจากทางบ้านมาว่าโบท็อกซ์กับฟิลเลอร์ต่างกันอย่างไร แล้วเราควรจะเลือกอันไหนให้เหมาะกับตัวเราดีนะคะหมอก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับโบท็อกซ์ก่อนโบท็อกซ์เนี่ยก็เป็นสารที่ช่วยในการคลายตัวของกล้ามเนื้อนะคะ จากที่เราเคยขยับกล้ามเนื้อบนใบหน้าแล้วมีรอยย่นเนี่ยก็จะทำให้รอยนั้นเนี่ยลึกน้อยลงนะคะทำให้ริ้วรอยเนี่ยหายไป สามารถฉีดได้ตั้งแต่ที่บริเวณหน้าผากหางตานะคะ แล้วก็สามารถฉีดเพื่อลดขนาดของกล้ามเนื้อ masseter ที่อยู่บริเวณกราม เมื่อกล้ามเนื้อบริเวณนี้มีขนาดลดลงแล้วก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูเรียวดูละมุนมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็น V shape แบบที่สมัยนิยมเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งประโยชน์ของโบท็อกซ์สามารถฉีดเพื่อลดความหย่อนคล้อยของใบหน้าด้านข้างนะคะ ลิฟต์ใบหน้าขึ้นไปได้ด้วยนะคะ และสามารถกระชับรูขุมขนบริเวณหน้าแก้มได้ด้วย แต่จะแตกต่างกับฟิลเลอร์นะคะ ฟิลเลอร์เนี่ยก็คือจะเป็น hyaluronic acid ซึ่งเป็นสารที่อุ้มน้ำเปรียบเสมือนหมอนนะคะ ที่เราฉีดเข้าไปเพื่อจะทำให้ร่องเนี่ยที่ลึกมันตื้นมากขึ้น สามารถฉีดตำแหน่งไหนได้บ้าง สามารถฉีดได้ตั้งแต่หน้าผากขมับนะคะ บริเวณหน้าแก้มนะคะ ที่เรียกว่าแก้มส้ม หรือว่าร่องแก้มก็สามารถฉีดได้ แล้วก็ที่นิยมมากในสมัยนี้ก็คือการฉีดคางนะคะ เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยจะหน้ากว้างแต่คางสั้น เมื่อฉีดคางเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้หน้าดูเรียวมีมิติมากขึ้นค่ะ สำหรับท่านไหนที่อยากปรับรูปหน้านะคะ และลดเลือนริ้วรอย ถ้าไม่ทราบว่าจะต้องฉีดแบบไหนดีนะคะ เข้ามาปรึกษาหมอที่ CherbelleClinic ได้เลยค่ะ คลินิกของเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านอย.ทุกตัวนะคะ แล้วหมอก็จะแนะนำยี่ห้อที่เหมาะสมกับคุณลูกค้าได้ด้วยค่ะ เติมเต็มความมั่นใจ CherbelleClinic by ดอกเตอร์เกรซ ปรึกษาดูแลทุกเคสอย่างเป็นกันเองค่ะ